สวัสดีค่ะ มาค่ะว่าที่นี่มากินกันค่ะ <laughs> อาบน้ำอาบท่าแล้วสระผมสระเผ้าก็สบายโต ตอนนี้เอ่อห้าทุ่มยี่สิบนาทีค่ะ The time now eleven twenty p m. I'm going to have my dinner. แทนแทนนึ่งปลานิลค่ะ อยากแฮง <laughs> Steamed tilapia fish with veggies. อันนี้กะ น้ำพริกมะเขือเนาะค่ะมะเขือเทศ ใส่ปลาแดกตอนอยากซีก This one is tomato chili dip paste. Come enjoy ค่ะ มา sticky rice ค่ะ มาจ้าบัดที่นี่มากินข้าวกัน อยากแฮง <laughs> โอ้ยฮ้อนคักมื้อนี้ออกไปข้างนอกพี่น้องตะพัดกลับมาเพิ่งสิไปจนไปกลับไปผจญเพลิง ผจญภัยในกรุงเทพเฮาอีกค่ะ รถก็ติด โอ้ยเนาะ บ้านเฮาแหม Come enjoy my dinner ค่ะ กรุงเทพมันเมืองศิวิไลซ์ตรงไหนเนี่ย <laughs> นี่คุยเอาเลยค่ะ อืม ดอกแค คอลีฟลาเวอร์ อันนี้บ่ฮู้จักภาษาอังกฤษ ต้องไปหาก่อน Thai basil leaf. ปลานิลจุนเอียบแซ่บค่ะ เอียบก็คือหมักเนาะค่ะเนาะ Morning Glory. Mustard green. ผักบุ้งเนาะค่ะ อืมแจ่วแจ่วจุนแซ่บแซ่บ ซ้ำนั่นแหละจ้าที่จุนเฮ็ด ปลานิลจุนก็เอียบซ้ำนั่นจ้ะ นัว ต้องใส่เกลือนำจ้ะมันจั่งสิแซ่บ ขอวางไว้นี่ก่อนเนาะจ้ะ สิได้ต้วยคักๆค่ะ สิได้ต้วย <laughs> มาเด้อจ้ะมาเด้อจูนกินเพื่อทุกๆทุกคนค่ะ อืม ท้องปลานิลนี่ก็ยัดผัก ผักอีตูค่ะ ใบแมงลัก ปลาสดสดจ้ะ รัวกระสุน โซ่เนี่ยจ้ะ นี่ เขาเริ่มแข็งแล้ว เขาอนุบาล ปลานิลจูนสิมักโตประมาณนี้ล่ะจ้ะ ประมาณโตละห้าสิบบาท สี่สิบห้าสิบบาทประมาณกำลังพอดีจ้ะแจ่วจูนเฮ็ดจูนบ่ใส่น้ำปลาจ้ะเพราะอย่างที่จูนเคยเว้าหลายคลิป จูนเป็นคนบ่มักกินน้ำปลาเนาะค่ะ น้ำปลาเนี่ยมัน มันต้องใส่บางอย่างค่ะแต่แจ่วแบบนี้จูนบ่มักค่ะ แจ่วปลาแดกก็ใส่แต่ปลาแดกเลย เอาเกลือตัด ตุ้ยมะเขือพู้นน่ะจ้ะ ยัดเลยทีเนี้ย <laughs> หืมกับข้าวอีสานบ้านข่อยมาแซ่บแท้ปลาแดกนี่ก็มาจากกาฬสินธุ์เนื้อขาวจั๊วะ <laughs> มาเด้อจ้ะถ้ามันเกิดมาถูกทีคักจูนนี่คือว่าเป็นคนอีสานนี่สุดยอดแล้ว <laughs> มันกินได้หลากหลายไหมค่ะจูนว่าคนอีสานบ้านเฮาเพิ่นกินหลากหลายเพิ่นเพิ่นเรียนรู้ที่จะอยู่เป็นไหมจ้ะจุนจุนว่าเด้คันไปต่างประเทศนี่บ่ต้องจำเพาะแต่คนอีสานหรอกคนไทยค่ะเรียนรู้ที่จะอยู่เป็นค่ะเอานั่นมาปรับเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อืมปลานางงามแหมเนื้อมะขาวแซ่บแท้ขึ้นสวรรค์ <laughs> เมนูนี้จุบ่ได้กินโดนแล้วจ้ะ ใบแมงลักซื้อมาสองกำสิบบาท เอาห้อง เอาห้องข้างล่างนำค่ะ ให้มันหอม เวลามันนึ่งเนาะค่ะ มันจะได้หอมหอม เมนูลดความอ้วนค่ะ Diet food เมนู steam ตัวเอาคักๆกันนะจานนี่มะเขือนี่ มะเขือเทศสีดานี่ อืม อาปาก อาปากเร็วๆ <laughs> อืม ซื้อเพิ่นกินก็บ่คักใจค่ะ เพิ่นเฮ็ดแซ่บอยู่ดอกบางเจ้า แต่มันก็บ่คักใจเรา อืม กระเทียม เพิ่นใส่กระเทียมหลาย นัวในมาก พระเจ้าจอร์จ ยกให้เบิ่งอีกก่อนจ้ะ พอเมนูมื้อนี้มันถูกใจจูนคักค่ะ คักใจจูนเลยจูนอยาก ตอนแรกจูนว่าสิทอดปลาแห้งเนาะค่ะเนาะ ปลาเอามาจากกาฬสินธุ์ ปลานิลน้อยแห้ง แล้วก็อันปลาเนื้ออ่อนตัวน้อยมาจากซื้ออยู่ในเมืองกาฬสินธุ์ค่ะ ซื้อตลาดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ จูนมักกินปลาเนื้ออ่อนตัวน้อย ที่แดดเดียวค่ะ เนื้อปลาจูนเลยบ่ค่อยแตะ ถูกใจใช่เลย ดอกแคก็ดอกน้อยๆ บ่ต้องเอาเกสรออกค่ะ มันสิขมจักหน่อย อาบน้ำสระผมแล้วออกมาละครก็จบพอดีค่ะ ตะแกรงที่จูนไส้ย่าง ขอโทษนะจ้ะผมเจอ ที่จูนไส้ย่างอยู่เตาแก๊สนะจ้ะไปหาซื้อได้เด้อจ้ะ ร้านไดโซคือร้านของคนญี่ปุ่นนะคะ หกสิบบาท สำหรับย่างอ่ะ ย่างนำเตาแก๊สไหมจ้ะ แซ่บแฮง ที่แบบทรงเครื่อง ต้องตำข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะค่ะ หมักแต่นี่มันบ่เป็นแบบทรงเครื่องค่ะอันนี้แบบหมักธรรมดา ข้าวปั้นนี่ต้องกินให้หมดค่ะ มันแข็งแล้ว แสดงว่า กองข้าวนี่มันหู้เนี่ยหลายค่ะ ลมเลยทอ ตุยไปเลยค่ะมะเขือ มะเขือเทศ กินแซ่บสิบ่หายใจ อืม ตัวเดียวกินบ่หมดดอกจ้ะ ใส่ทั้งพริกกะเหรี่ยง ใส่ทั้งพริกจินดา คันจูนเฮ็ดน้ำพริกจูนมัก ใส่กระเทียมกับหอมแดงหลายๆค่ะ อืม กินไปดูดมือไปนำจ้ะ เป็นเรื่องปกติ ปีนี้แฟนจุนว่าสิไปญี่ปุ่นจ้ะ อาจสิไปเกาหลีก่อนแล้วก็จั่งไปญี่ปุ่น แต่จุนบ่มักแบบนั้น จุนมักแบบไปประเทศไผประเทศมันไปเลย เดินทางแบบนั้นจุนเมื่อย มักบ่มักก็เฮ็ดหยังบ่ได้จ้ะ <laughs> แล้วแต่คุณชาย ขอแห้นกระดูกข้างก่อนค่ะ จุนมักกิน แล้วหม่องแซ่บของมันค่ะ มือจุนมันมันจักหน่อยเพราะว่า ตอนจุน เมื่อวานค่ะ ตอนจุนใส่ข้าว จุนใส่น้ำมันมะกอก ใส่น้ำมันมะกอกไปนำ ตอนใส่ข้าวนะคะเนาะ มันบ่ติดมือ หาใบนี่ก่อนค่ะ ใบแมงลักก่อน อืม เบสิก มากินใบแมงลัก เวลามันนึ่งมันแซ่บค่ะ มันหอม รสชาติดีนำค่ะ มองเนี่ย เพราะว่า น้ำปลามันไหลลงเนาะค่ะเนาะ มันไหลใส่ใบแมงลักมันเลยนัว ใบแมงลักเลยนัวค่ะ แซ่บเลยแหละ นัว อืม ข้าวแห้ง กินบ่ได้แล้วส่วนนี่ หมดแล้วค่ะข้าว สาธุอย่าผู้ขาบาปผู้เขา มันกินบ่ได้ ต้องเอาผ้ามาห่องใหม่ค่ะ จั่งซั้นก็ใส่ฟอยล์ข้างใน ลมมันเข้ามันแข็ง อืม กระดูกข้างปลาแซ่บ โบน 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 จูนไปซื้อมันยังดิ้นกระเดวอยู่ค่ะ เพราะมันปลาเป็นเนาะค่ะ ปลาเป็น ยังว่าล่ะจ้ะ เขาเกิดมาเป็นอาหารเราเนาะ มีอย่างเดียวก็เวลาเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังก็สวดบทอันนี้ให้เขาเขาค่ะ บทแผ่เมตตา ย้านอยู่เดะจ้ะ ย้านบาปอยู่เดะ แต่สมัยก่อน อันนี้แหมจ้ะ ขนาดลวกหอยแครงจูนยังย้านจูนบาป <laughs> เด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ <laughs> มันเลือดหลายแหมจ้ะ สัพเพสัปตาพู้นเดะจูนลวกหอยแครง <laughs> ผู้ใดเป็นคือจูนแหน่บ่ตอนเด็กน้อย ก็บ่ถึงว่าเด็กน้อยปานใดดอก ก็คือเริ่มเฮ็ดกับข้าวเป็นนี่ล่ะจ้ะ <laughs> มันรู้สึกว่ามัน มันเลือดหลายแหมจ้ะ เราจั่งใดก็บ่รู้อะ <laughs> เวลาคือไปไวแท้ <laughs> เหลืออยู่ข้างหนึ่ง ถึงเวลาจะได้ลาแล้วค่ะ Time to say bye ค่ะ ปลาแดกตอนจุดหลายหลาย อืม กินแบบนี้ก็กินอยู่ในเคหสถานเจ้าของดอกเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดก็ฮู้อยู่ว่าจุนกินข้างนอก จุนก็เฮ็ดคลิปกินข้างนอกดูอยู่ <laughs> คลิปนี้ยาวแน่เนาะค่ะเนาะ โอเคจ้า พ้อกันคลิปต่อไปนะคะเนาะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วจ้า ไปแล้ว ไปแล้ว